คณะเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง ทรงพลธีรวิทย์ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แพรวาเสงี่ยมศักดิ์ ชยานุชวัชรกิติ จิราวัฒน์เงินอุดมรักษ์ สุรัชดาพรพิทักษ์ อภินันท์จงประสบทรัพย์ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง เบญจมาศชัยวี ชุสนะลีสีทวน สุภานันท์ลิมานนท์ ศิรินยาวัญชลา ปริญญาพรนงควาส ศิริลักษณ์จันทคูณ กรวิทย์ทับแสง นันพัฒน์ลามันวงศ์ นิดาภูลพิพัฒน์ อภิชยาพรหมนันท์ นิสานาถพ่อค้าไทย ชฎาพรหงสุตตา วิจาพรชนะชัย ชนิดาพรหมจักร ยานดินสิทธิจินดา เศรษฐศาสตร์บัณฑิต กนกพรเจริญสุข กนกพรสายเพชรแสง กนกวรรณสมภาร กรวีธิติรัฐกร กวิน กวินทิพย์คำเพ็ง กัญญาณัฐสวรรค์พรหม กิติชัยอ้วนวงศ์ กิติทัศน์ธนงศักดิ์ เกวลินยุพิน ขวัญชนกวงศาทอง คัคนางหนูทอง คัทริยาสายเสมา จามินโสภาพงศ์ จีรายุจำรัดลักษณ์ จุธารัตน์มูลวงศรี เจตนิพัฒน์พรหมจันทร์ เจตวีสัจจะเลิศรัตน์ เจนิสาศรีพลแสง เฉลิมวุฒิจักรสันเทีย ชนนิการตีบุรี ชนะทิพย์กวางทอง ชนัญญาสงสม ชนิสลามังคลคีรี ชลินทิพย์รัตนจักร ชลิตากิจพา ชานนท์ศรีอุทา ชิราวุฒิศรีไมตรี ชุติพันธ์การเนศ ฐานิตาวิทยาภูมิ ทิติโชติศรีพระจันทร์ ณนรีแก้วพันนา ณัฐพงษ์ทัพวิเศษ ณัฐลีธีรภาพบวร นรดามันหาเท้า ณัฐวุฒิจันทคำแพง นิชาพัฒน์สอนคุย ตะวันดอนตระกูล ตะวันฐานกลางสุย ทินธนิตสามีบัตร แทนชาญชลานนท์นิวัฒน์ ธนรักษ์บุญสูงเนิน ธนายุทธฮาบสุวรรณ
ธันรัตน์สิงหัตถิ ธันวรัตน์ปัจฉิมบุตร นครินทร์ศรีคำม้วน นนทนันท์ทองสิริ ณภัทรมินศรีมี นภัสกรวัฒนากลาง นภัสทูปอ่อน นฤปนาถพิรม นันทนันนันทพัฒนียากร ณัฐวีวัน พวงพันธ์ ปนัดพรพัฒนาการจกูล ประพลพัฒน์จิตติสิริกุณี ปวรรัตน์อเนกนวล ปัทธารีตั้งพิทักษ์ไกร ปิ่นภกาศรีบุรินทร์ ปิยฉัตรใจเมือง ปิยฉัตรรัตนดี ปุณภพเอกมกรนวกุล ผาติรัตน์ชมเชย พงศธรโคตรสมบัติ พงศธรมาสยคง พรณพัฒน์รัตนเมธี พรพิมลศรีสังเวช พันธิพาธรรมแสง พัศวีธุรพันธ์ พัชรพลจันทร์สมบูรณ์ พิมพิมพนาวัฒนสม ภูลผลตั้งสุริยานนท์ เพชรพิมานเป่งรัศมี ฟาริดาสุวรรณคีรี มนภัสบริสุทธิ์ โยสิตารัตนวราหะ รักษิตาธรรมเนา รุจิรัตน์บัวสำริด ลัก ลักษิกาธรรมารี วัจนพรอัคพิน วัชรวุฒิสะทองกา วิทวัฒน์ทิพวรรณา วิทวัฒน์วังชัยสุนทร วิรงรอนอุปรินทร์ สิริขวัญอนันทวัน สุภกรคงมีสุวรรณ สวงกนกวงน้ำนอง สิริจำสุวรรณ สุชานาถบุญประคอง สุทธิพงศ์ สุทธิพงศ์สุทวี สุธาสินีเทียบพิมพ์ สุธิดาเหล่าดี สุนิสาแน่นอุดร สุภัตราเหมนุช สุภัสราบุตรกุล สุวนัทคงเจริญ สุวมนจันทมรัตน์ สาวรักษ์แก้วมี หทัยรัตน์ตู้บุตรา อชิรยาทิพย์สมบัติ อนุวัฒน์วงปักษา อรไทยคำโฮง อัชราคล้ายสมจิต ไอภกาคล้ายไอไอภกาพรหมพิสัย อัฏฐาคิสง่า อานันต์วัชระสุขโพ อารยาศรีประสงค์ อิทธิพลจันจรัส อุกิจพลัดเก็บ